สวัสดีค่ะมาพบกันนะคะ คลิปนี้สองคนแม่ลูกค่ะ คลิปอาหารแลงสองคนแม่ลูกนะคะกับข้าวอาหารแลงกับข้าวแลงสองคนแม่ลูกว่าเฮาเฮ็ดหยังกันนะคะแม่ฉันปิ้งหมูอยู่ค่ะ ตอนนี้กำลังเฮ็ดหยัง ซื้อบะเขือก็ได้แม่
ก็ฟ้าวไปล่ะ
<laughs> จมแล้วไปแล้วค่ะ ไปกันค่ะเราจะไปโดยรถเบนซ์ของเรานะจ๊ะเปิดประทุนอย่างดีค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ออกหน้าบ้านเราเลยนะคะ ไป ตามท้องถนนค่ะไปสู่ร้านค้ากันนะจ๊ะก็คือร้านค้าประจำของเราค่ะคุณพ่อจอยนะคะถึงแล้ว ค่ะ เบิ่งพ่อค้าอยู่ใส่พ่อ
จ้ะ
อ๋ออยู่พุ่นจ้ะทุกคน มีปลาทูไหมคะ
มีค่ะสวยๆค่ะ
มีค่ะทุกคนค่ะวันนี้เขาเสียเมนูอาหารเขาคือ
เสือเป็นคนซื้อค่ะ
อุ้ยตายแล้ว
เอากี่เข่งคะ
เบิ่งปลาทูค่ะ30 บาทนะคะเอาแพ็คหนึ่ง
เอา25แล้วกันที่พิเศษ
โอ้ยคุณพ่อคิด25จ้า ได้แล้วติพ่อ
25 35 45
45 บาทค่ะ
ค่ะ
นะพ่อนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณพ่อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ เราก็ขึ้นรถกลับกันนะคะไปจ้า พัชรารูปสูงทำมาซื้ออะไรจ๊ะ <laughs> เห็นไหมคะร้านค้าร้านนี้แบบว่าลูกค้าหลายนะจ๊ะ ถึงบ้านเราแล้วค่ะเราก็จะเบรกนะคะ ไป โอเคปลาทูปลาพริกไปเบิดแม่ นี่จ้าได้แล้ว พี่น้องเอ้ยไฟข่อยบ่ติดข่อยมาจ้าไฟบ่ติดค่ะดังไฟใหม่ก่อน ค่ะ ในที่สุดเขาก็ดังไฟติดค่ะ ติดแล้วพี่น้อง อ่ะหม้อหนึ่งตั้งค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ไปค่ะ รออีกสักแป๊บหลายนาทีอยู่นั่นแหละจ้า ส่วนบักเขียสิเปีย พี่น้อง เอาซ้ำนี่ก่อนเด้อค่ะข้ามืดปืดตาแล้วซั่วบักเขียสิสุกก็สิได้เฮ็ดโดนอยู่นี่แหละค่ะกับข้าวแลงของเฮาหากินกับแบบนี้ล่ะค่ะพี่น้องก็สิซุปบักเขียนะคะกินกับผักกับมีนะคะซุปบักเขียใส่ปลาทูปิ้งหมูกินข้าวเหนียวฮ้อนจ้าไปแล้วค่ะกับข้าวแลงเฮานะคะก็พอกันคลิปใหม่ไปแล้วนะจ๊ะแจ่มแจสนับสนุนโดยกับคุณมะเขือก็คือน้ำปลาร้าดำตำรวจวิสันดีนะจ๊ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสั่งมาเด้อจ้ะบ๊ายบายค่ะ